เบื้องต้นข้างล่างนะครับ นี่ก็ บูท ไปแล้วครับ บูทไปแล้ว เดี๋ยวผม ถอดกิ๊บออกแล้วก็ ใส่บูทใหม่เข้าไป ปั๊บ นี่นะครับถอดบูทออกแล้ว คือตัวนี้ยังยังแกนข้างในยังดีอยู่นะครับ ตัวนี้คือเหล็กที่จะ เป็นบูทกลาง มันก็ จะทำลำบากนิดนึง เพราะว่า ทำไปด้วยถ่ายไปด้วย นี่คือบูทใหม่นะครับ บูทใหม่เดี๋ยวผมก็ใส่เข้าไป มันจะฟิตนิดนึง อึ๊บ อึ๊บ นะครับขยับนิดนึง หาตัวช่วยหน่อย แป๊บนะครับ มันไม่มีที่วางโทรศัพท์ อึ๊บ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมมาบูตเข้าก่อน เรียบร้อยนะครับ บูตใส่แล้วทีนี้ก็เอาสายโยงเกียร์ ใส่เข้าไป มันก็จะพอดีนะครับ กับบูท ก็จะฟิตฟิตหน่อย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ อาจจะเข้ายากนิดหนึ่งเพราะว่ามันจะฟิตพอดี เรียบร้อยครับตัวนี้ เข้าแล้ว ก็เหลือเอากิ๊บล็อกนะครับ กิ๊บล็อกใส่ เดี๋ยวผมมีกิ๊บล็อก ตัว อ่ะ ปึ๊บ กิ๊บล็อกตัวนี้นะครับ นี่ เดี๋ยวผมมาใส่ มันก็จะฟิตเหมือนกันนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เรียบร้อยครับ แน่นหนาครับ ไม่มีโยก ขอบคุณครับ